เอามาจ้ะแม่
อ่าพี่น้องค่ะปักแล้วค่ะ
เพื่อนอีหลามีกีตาร์บ่กีตาร์โปร่งกีตาร์หยัง
อืม
บ่มันมีอยู่ติ
เห็นนุงอิงว่ามีอยู่เดกีตาร์
ไม่เห็นมาเห็นใจของไอ้ตันว่าแม่นบ่
บ่
หัน
ของตันบ่เอานึกว่าของเอา
ว่าอยู่คอเบอร์เพลงมวนๆเด้อบาดนะ
มาแม่มาแม่
อืมเอ้ยเขาเปิดเพลงมวนๆมาแต่
จะลองเพลงบ่ถือขี้อยู่
มาค่ะพี่น้องครับแม่เตรียมตำเองครับ กินสมย่ามเที่ยง
ผมจนห่วย
อ้ายจะมากินตำบักหุ่งเจ้าว่ามานั่งกินนะเพิ่น
บ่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 เบิ่งการตำเลยให้เรากินซะให้รับรับผิดชอบเอาเองเลย
เห็นจังใดก่อนแม่
ใจบอกเน่า
ไปบอกเจ้าย่อลำเพิ่นตำบักหุ่งติ
เออกูสิลุกขึ้นบ่ได้
จังไดจัง เอาบักนาวใส่คักปานนั้น
เอาตำสมเนาะ
เอาก็ฟังแต่ว่าตำสมอยากกินตำสมแหม่ตำสมหู
บ๊ายบายให้ประดาตามอีก
อืม
ป๊าดทีมงานนี่เลี้ยงง่ายค่ะพี่น้องค่ะกินแต่ผัก
ครับ
กินผัก เพิ่นเรียนกันก๋วยจับก๋วยหยังแล้วก็ต้มมาอยู่เดะแต่เพิ่นบ่พากันกิน เพิ่นบ่อยากเพิ่นบ่มัก
อืมมันกินเลย
อืมไม่กินมาแล้ว
กินหลายจะสิกินหยังคือ
แนวกินหลายเดะ
ผู้ใดมากอะ
อ่าเราเฮ็ดแต่แจ่วบองนี่มันสิกินง่ายกว่านี้เด้อ
หมายถึงว่าเจ้าเนี่ยว่าสิคิดง่ายในการกิน ใน
เนี่ยอะไรมันก็เป็นหยัง
พี่ปิ้งปิ้งไก่เต็มอยู่นี่
มันหลายเลือกบ่ถูกสิกินหยัง
ปิ้งไก่เต็มมันซ้ำอยู่พี่น้อง
ในห้องน้ำก็เมื่อแล้วเขาดูเราแล้ว
โอ้ย
แผงข้างไหน
อืมยังเรื่อยมาก
แปรงฟันแล้วหอมสดชื่นชื่นใจจังเลย พูดกับเพื่อนก็มั่นใจ
อืม
พูดกับใครก็มั่นใจ
อืม
เจ้าของมั่นใจจนผู้อื่นเขามั่นใจบ่
เฮ้ยแม่เบิ่งแล้วเบาให้หล่าเบิ่งเว้าไปทั่ว
เดี๋ยว เดี๋ยวปกคลิปท่าไปห้าเส้นพี่แก้มนี่ละทำไมป๋อมแปมทำแบบนี้
มันเป็นไม่น่าทำแบบนี้กับแม่แก้มเลยดิห้าปากใจดิ มั่นใจมึงมั่นใจบ่มั่นใจแต่กูบ่เริ่มว่ามั่นใจแล้วดิ
เกือบเป็นลมบางที
น้องบ่ได้เตือนพี่น้อง นี่อยู่นี่สิไปไว้ในห้องน้ำจังไดเนาะเฮาสิเอากลับอยู่ สิมาลืมไว้อีกก็สิบ่ได้แปรงแข้วอีกละ
เอาไปนี่ทั้งลืมบ่หังสิบ่เห็นเลย
เอาก็จื้อติละตัวพี่
เอาออกมาตั้งไว้ใส่แก้วก่อนนะ
ปาดปลาแดกสีกอีแม่เพิ่นว่าคันสีกปลาแดกเพศสิบ่ขึ้น
จริงไหมแม่
อืม
คันสิประแดงอิหยังก่อน
เพศบ่ขึ้น
อิหยังวะ
เกิดเหตุอาเพศน่ะ
อารมณ์ทาง
บอกกูบ่เสีย
อารมณ์ทางจิต
จิตเพศ
เกิด จิตเวช
เอาผู้เฒ่าโบราณเขาจะว่าอีหลีเนาะ
เขาว่ากินบักตัวงอกพุ่น
อันอย่า อย่าไปสีกปลาแดกเด้อมันสิเพศบ่ขึ้นแล้วว่าเป็นเป็นสาวเป็นนางแล้วว่าใครอยู่บ่ได้เป็นสาว
เฒ่าแล้วมันมันอยากได้ค
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากันนี่มาส่งกันกัน มาส่งไอ้
ไปเร็ว
เดี๋ยว
เออ ลองมาส่งกินนะ
ๆ อืม
เอาฝากด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นการชงมัทฉะ
อืม
สรรพคุณ คาเฟอีนมันแห้งเลยแต่ว่ามันเป็นมัน
เขาว่าอันตรายนะกินก่อนบ่กินข้าว
ป๋อมแปม
กินข้าวแล้วค่อยกิน
กินข้าวกันนี่เด็กก็
อืม
เพราะว่ามันสิหักคาเฟอีนมันแห้ง
พากันลองฟัง
พี่น้อง
พี่น้องครับ เบิ่งพอช่วยหนูด้วยค่ะ
อิหยังมันคืออิหยัง
ชาเขียว
ชาเขียว
อืมคือน้ำขี้สีกนี่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ยบอกไปทั่วเนาะ มันบ่แม่น
น้ำเขียวๆน้ำอีนี่แหม
มันเป็นชาเขียว
น้ำขี้สีกบ้านเรานี่แหมคือบ่ใส่เครื่องปั่นตืดๆๆ
เอาบ่มี อันนี้ล่ะแบบโบราณแบบ
โอ้ยบ้านนอกมาก
เครื่องปั้นนั่นเขาเอาไว้ถ้าขาย เขาใส่เพื่อเฮ็ดขาย
อืม
อันมันจังแซ่บ
เดี๋ยวเขาแถมอันนี้มานำติ
แม่เอาซื้อเอาตัว
พวกตำหมากเรื่อง
ซื้อเอา
เอามาสั่งว่า
มันคือสิแหลกแนวนั้น
หมูแดกมันเป็นแนวคน
บ่แปมผู้ใดพาเฮ็ดจั่งซั้น
เออ
เอาให้สิตัว
บ่แม่นโอ้
โอ
โห
อ้าว
้ ย กูบ่กินเด้อ
มันบ่แม่นมันบ่แตกเด้อนั่น
เออ
หนูทดลอง
เทเทียม
โอ้
โอ๊ย
ย ปั่นสิมาเฮ็ดให้กูกินแล้วอีผากมึงเอ้ย
กูว่าแล้ว
เอาล่ะกับเอ็มพีเล่สู้กี่สิล่ะ
หนูลองยา เออ ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้
เอาก็เอาใส่น้ำแล้วก็คนตัว
มันบ่แม่น
บ่แม่น
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
โอ้นั่น โอ้ยวิตามินมาหลายตัวเนาะ
บ่กินเด้อกู
เอาไปล้าง
พู้นก๊อกน้ำทางในพู้น
บ่น้ำฮ้อน
ที่จริงมันต้องมีแนวกรอง
บ่
มีแนวตวง
แนวกรอง
เอาเนี่ย
เอาเฮ็ดจั่งใด
แต่ว่ามันบ่เป็นหยังแค่มันแค่ตีให้มัน
อืมเอา
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
แตก
บ่เป็นหยังเขาบอกเฮาเทถิ่ม
หมายถึงว่ามันบ่ได้ใส่น้ำหลายปานนั้น
อ้า
อ้าว
วคือบ่นอกกว่า
สรุปแล้ว
บ่ใส่หลายจังได๋ล่ะใส่ผงหลาย
อันนี้มันคือเฮ็ดบ่ได้
แกกินน้ำเปล่าแม่มันเนี่ย
กดดัน
กินน้ำโค้ก
โอ้เขาทำแบบนี้ค่ะคุณพ่อ
ไม่นะ
โอ้บ่ต้องมาพูดหรอกป๋อมแป๋มกูบ่เชื่อมึงหรอกล่ะ
ไม่
คนคนคนอะวนวงกลมก่อนแล้วก็
เอา
อันนี้ใส่น้ำเกือบเต็มถ้วยแหมสู
ตี
เอาล่ะก็คิดว่ามันต้องละลายเนาะ
เออเบิ่งเขาเฮ็ดจั่งซี้
เอ้ยจั่งซี้นะแม่ว่าหั้นมันเกิดเนาะ มันหลงเนาะ งูอวดฉลาดอีกแล้ว
ทำไมถึงทำแบบนี้
กินไปคำไป เออ
พี่น้อง
สิมาวางยากูเด้อ
เดี๋ยว
เตรียมตัวไปเปียงเจ้า
อู้บ่กินเด้อแต่แขวมันก็บ่แปรงอยู่นะ
พ่อ เฮ็ดจั่งซี้
แดงแล้ว
ใส่ระบ่หักโรตีน
อ
อิหยังนำมีฮอดรสชาติรสืติ
ม
หักโรตีนที่เขาจะเอาไปเบียร์ปานแหม
อะไรแดง
โอ้ย
จักหน่อยเราสิมาจดสกริปต์นำกัน
บื้อจะจะ
เอาบ่ได้เฮ็ดได้เฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แนวล่ะก็บ่กินเนาะหลายอย่างเนาะ
อิหยัง
เฮ็ดไป
กินแล้วแบบเราเคยกินแล้วบัดนี้เราบ่กินข้าวใจสั่นคาเฟอีนมันสูงหลาย
ก็เป็นมันเหรอ
เอ้ากูบ่กินเด้อกู
ไม่หรอมันไม่จะชาเขียวล้วนๆนะ
บ่ต้องบ่เจ้ากินข้าวแล้วบ่เป็นหยังแต่ว่าซุมท้องว่างห้ามกิน
เขาบอกอันตรายนะท้องว่างกินแล้วเนี่ย
แม่นท้องว่างแล้วกินแล้วมันสิฮากเพราะว่าคาเฟอีนมันสูง
กระเพาะมันดูดซึม
ไตหายไปข้างหนึ่งเลย
จะดูดซึมเด้
ไตหายข้างหนึ่งเลย
เอาแต่คือมันบ่เป็นตาย้าน
ป๊าดคือสวยแต่พี่ซุกมื้อนี้คือเจมิ่งนี่ล่ะ
อ้าว
นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
เออ
เขียวขรึมๆ
เออถือกินหอมแล้ว
หอมแล้วแต่ว่าต้องผสมน้ำนี่แบบนี้
แก้มไปไสมื้อนี้โอ้มื้ออื่น กลับร้อยเอ็ดถือโบ
แม่บ้านนะ
อันนี้ได้แก้วเดียวเห็นบ่
โดมเข้าโดมบ่
ก็ไปกัน
แม่นไปเดียวเดียว
อันนี้ของแม่แก้มก่อนนะคะ
ไปแมวล่าบ่นี่
ไปอยู่
อืมอืมอันนี้ของไผนี่
ของแม่แก้มก่อน
เออไอ้แก้มกินก่อนแก้มมึง กูเริ่ม
เอาเอาหลอดให้เราดูดูดิ
แม่อ้าวคือเป็นจั่งซี้
สวยไหม
คืออั่น
มา
มัทฉะลาเต้
อเมซอน
คือตะไคร่น้ำนี่ล่ะ
โอ้
แต่ว่าลาเต้เขาจะสิช่วงเส้นน้ำผึ้งบ่
เป็นไงเจ้า
โอ้ยเราบ่กินดอกเด้อ
เอาพ่อ
บ่ต้องเฮ็ดดอก กูสิไป
ลองชิมเบิงลองชิมเบิง
กูกูสิไปกินอยู่ร้านมัน
ล่าสุด
ลองนี่ล่ะ
ดอก
ลองซิเบิ่ง
บ่บ่บ่
ชิมเบิงผมก็กินได้เท่อเดียวล่ะ
เออ โอ๊ย
โอ้
อ่ะกินมันซ้ำกาแฟล่ะ
เออ
ข้อยกินกาแฟแล้วข้อยบ่กินแล้วข้อยย้านใจสั่น
มันบ่ตายเด้แม่
เออ
มึงก็สิตาย
ลองเบิงพี่แก้มลองเบิงพี่แก้มลองเบิง
พี่เล่กินจนสิเบิดปุกแล้วบ่ตาย
จริง
อืม
ให้พี่แก้มลองเบิง
เดี๋ยวเนี่ยกูกินข้าวอยู่
คาเฟอีนอยู่นานกว่ากาแฟ แต่ว่าจะออกฤทธิ์ช้ากว่าอยู่หกชั่วโมง
กูบ่กินดอก บ่บ่
อืม
ดีดอยู่หกชั่วโมงพู้น
พอดีแล้วมื้อแลงบ่ต้องกินหยังกินแก้วนี้แล้วเลย
ดีด ดีดอย่างเดียวล่ะแก้มเอ้ย
ค่ะพี่น้องคะ
อืม
ดีดไข่หำ
เหยียบว่างยาพ่อค่ะพี่น้องคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
อืม